ซ้ำซ่าลูกยังอยู่
แต่งหน้าไปแล้วนะคะ แต่งหน้าแล้วก็ได้ซ้ำนี่แหละเด้อพี่น้อง มีคนขับรถวาสนาดีปันใดไม่ยายแดงขับรถให้ขี่ขับรถให้นาง ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> ตอนนี้เราถึง ที่ไหนแล้วลูกพี่ ถึงไหนแล้วคะ เยอรมันใช่ไหมคะ
เยอรมันจ้า
ถึงเยอรมันแล้วนะคะ เห็นไหมมันกะสิเร็วๆแบบนี้ล่ะเนาะ บรรยากาศเยอรมันกะสิหาภูเขาหน่อยกว่าบ้านเฮาเนาะ
อืมบ่มีเลยอยู่นี่แถวนี้บ่มีเลย
มีเขา เออแถวนี้ไม่มีเขาเลยเนี่ย มาถึงเยอรมันกันแล้ว มันก็สิม่วนไปหนาได้นี่ หิวข้าวบ่ลูกพี่
อีกจักหน่อยก่อน พอดีละออกมองที่ว่าเฮาไป
นี่มันเออบ่มีฝนแล้วนี่เฮาสิมีหม่อง
เออหม้องนั่งหม้องเหี่ยว
นั่งไปเหี่ยวก่อนเหี่ยวก่อนแล้วค่อยอันนี้หาหม่องเหี่ยว
<laughs> หาหม้องเหี่ยว
แม่นหาหม่องเหี่ยวก่อน
หาหม้องเหี่ยวแล้วก็หาหม้องนั่งสักก็
หาหม่องเหี่ยวแล้วก็หา โอ้เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม มันอันเนี่ย
นี่เด้นะ ปั๊มน้ำมันมันมา ปั๊มน้ำมัน1,000 เมตร
ปั๊มน้ำมันไม่ปั๊มน้ำมัน58กิโล อันนั้นมันเป็นแค่
58บ่
tank station ใช่อันนั้นเป็นแค่ละ ที่พักแล้วก็ที่เติมน้ำมัน
เอาเขาก็สิบ่มีห้องน้ำบ่นี่มีห้อง WC อยู่น่ะ
เฮ้ยใช่ อาหารด้วยเออมีอาหารด้วยเออเออได้ได้ได้ถึงที่พัก500เมตรนี่ออกข้างหน้านี่
ที่ แจ็คที่แจ็ค ออกข้างหน้านี่บ่เบิ่งนะเบิ่งซอยกันนี่
แมนแมนออกข้างหน้า เออนี่ไงออก
สิผ่าน
นี่ออกเลย
ตรงนี้นะ
ใช่ นานเห็นไหมเรามากันสองคนเราก็จะ
ช่วยกันดู
ช่วยกันดู นี่มี market มีอันนี้ซูเปอร์มาร์เก็ตด้วย
ซูเปอร์มาร์เก็ตกินกระทิงแดงไม่ใช่แดงสิกินกระทิงแดงค่ะ
มีบ่ เรดบูบ่
อืม
ให้น้องจิบจิบนั่นไหมล่ะ
อย่า จอดตรงไหนล่ะคะ
นี่นะเข้าไปหาที่จอด คุณ parking เราต้องออกไปทางนู้นเออเราคุณออกไป parking บ่หรือเฮาสิเข้าปั๊ม
อืม
ไป parking ไปนู่นไป
เขาปั๊ม
parking ตรงออกไปนู่น
ห้องน้ำกันโอเค
เออ ไปเลยออกเส้นนอกไปเส้นขวาน่ะ ห้องน้ำอยู่ในใสในปั๊มมันเลยบ่เออนี่ไงห้องน้ำเห็นแล้วป้าย
ตรงนี้บ่
นี่ไงจอดได้เลยนี่ลูกพี่เออ ที่จอดแล้วนะคะ เราก็จะลงไปกัน
แม่นบ่ปั๊มน้ำมันบ่นี่แม่ยังก่อเพิ่น
แมน
เหี่ยว
ถึงแล้วแม่นบ่ลูกพี่เฮาสิไปเหี่ยวกันแล้วแม่นบ่
ไปเหี่ยวกัน
โอเคเฮา
ปวดบ่ปวดก็ต้องเหี่ยวแหละค่ะ
เออแมนถึงสิไปเหี่ยวไปนั่นล่ะโอเค เดี๋ยวค่อยมากันต่อ ตอนนี้เราถึงอูมนะคะ ตอนนี้เราถึงอูมกันแล้วนะคะ <coughs> อูมประเทศเยอรมนี Deutschland เมื่อยบ่ลูกพี่
บ่ยังบ่เมื่อยค่ะ
ยังบ่เมื่อยโอเค
ยังไหวอยู่
เออเรามาถึงเยอรมันเรามาถึงเมืองอูมแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ Richtung สตุตการ์ดนะคะ เราก็จะขับรถไปที่สตุตการ์ดแล้วเราก็ค่อยจะเบี่ยงออกไปนะคะ อยู่ที่เยอรมนีเนี่ยเราต้องใช้เวลาขับรถค่อนข้างนาน แล้วหลังจากนั้นพอออกจากเยอรมนีเราก็จะไปที่ เข้าเนเธอร์แลนด์นะคะ ไปเนเธอร์แลนด์เราจะอยู่ที่เนเธอร์แลนด์ประมาณ50กิโลเนาะขึ้นในประมาณ50กิโล
จ้ะ ประมาณทาง50 กิโล
แล้วในระหว่างที่ไปเนเธอร์แลนด์ถ้าเกิดว่าเราเห็นข้างทางมีสวนทิวลิปนะคะต่อแต่ว่าตอนนี้เขาก็จะเอ้ยว่าซึ่งสิบอกไทยแววเล่าดอกวะ ลืมข้าวจักเอียง อันนี้ก็ว่าถ้าเกิดว่าไปเนเธอร์แลนด์แล้วเนี่ยมันจะมีสวนดอกทิวลิป
อืม
ที่เขาสิปลูกไว้สวยมากถ้าเกิดว่าเขาเห็นเนี่ยเขาก็สิพากันแวะถ่ายรูป
อืม
เนาะลูกพี่เนาะ
จ้า
โอเคตามนั้นตอนนี้ก็คือเราก็ยังอยู่ที่เยอรมนีแล้วเราก็จะเข้า
ได้เลย
ฝั่งเนเธอร์แลนด์นะคะ เดี๋ยวเข้าไปตรงนี้มีแดดละตอนนี้มีแดดละออกมาตอนนี้ฝั่งนี้มีแดดละ
จอดป้ายหน้าคือให้หน้าขับรถ
โอ้ยอย่าเพิ่งให้ขับเถอะ
บ่ฟ้าวมันมา
อ่ะตอนนี้เราอยู่ไหนกัน อยู่เมืองอะไรของเยอรมันโคน
โคนโคนโคน
โคนโคน
โคน โคนโค
คือโคนโคน
โคน
โคนโคน
ยังไม่รู้
เออตอนนี้เราถึงที่เมืองโคนนะคะมาพักเบรกกันก่อน นี่ดูแป๊บนึง อ่ะลูกพี่อ่ะลูกพี่
ยืดแข้งยืดขา
โอ้ นี่ขับรถลูกพี่มาเนี่ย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 งวดหน้าเราจะเอารถตู้มานะ
อือฮึ
เออมันได้ คืน นั่นแหละโอ้ย เมื่อยยืดแข้งยืดขาไหนท่ายืดแข้งยืดขายืดยังไง
เนี่ย
ทำดีๆแม่ทำดีๆ
ทำไง
ทำดีๆยืดแข้งยืดขายังไง ทำดีๆแม่ทำดีๆ <laughs> โอเค <laughs> ไปเราก็ไปพักต่อเดี๋ยวเราค่อยขับรถต่อ เราลูกพี่ไปทางใดนะ คุณมีความรู้สึกยังไง
โอ้ดีใจตื่นเต้นมากเลยค่ะ5 ปีที่แล้วคุณน่ะมากเลย
5 ปีแล้วใช่ไหมที่ไม่ได้มาหาลุง
ใช่ ใช่คุณนะคุณ
หมดเลยมีคนไทยมากหมดพี่
อืม
นี่จะสวนน้องนะ
มันยังลง
โอ้สวนใหญ่อยู่นะอันนี้สวนเก่าหรือสวนใหม่
ส่วนเก่า
โอ้รถแปลว่ามี คนมาหลาย
เออ
ล็อกระบบรถ
ล็อกแล้ว
อีหยังบัดนี้ ล็อกแล้วได้ยินเสียงล็อกอยู่เออ สวนใหญ่อยู่หม่องใดบัดนี้
สวนใหญ่อีกสวนหนึ่ง อีกสวนหนึ่งอันนี้สวนน้อยเขา มันดูบะเบิ่งมันเฮ็ดสร้างบ้าน
สวนน้องรุ้งเบลเยียมเนาะอันนี้ก็ของเพิ่นหมดเลยนะบัดนี้
บ่อีกด้านหนึงเป็นอีกเจ้าหนึง
อ่าฮะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาเจอพี่คนไทย
สวัสดีจ้า ฮะ
เรามาจากสวิตนั่นเนี่ยขับรถมากัน
มาจากสวิต
แมน
โอ้โห ทำไมมาไกลจัง
<laughs>
ขับรถกี่ชั่วโมงอะ มาแต่เช้า
9 ชั่วโมงเนาะเราได้หยุดอยู่เนาะ
ป้าดอลังการงานสร้าง มาจากสวิต
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เจอตัวจริง ๆ แล้ว
เออขายขายโอ้ยบาดนี้ เออ ต้นจะพูพี่เปี้ย
ก็คุณพี่ เออนี่แหละอยู่หัวฟู
งามงามแน่
มัน
อู้งามแฮงอันนี้งาม งามคักเนาะ
อีพ่ออีแม่ข่อย
มาลากีนกจ้ะอันนี้มาลากี
ใครมาเห็นก็อีพ่ออีแม่นี่แหละไอ้
เนาะแมนอยู่
อีพ่ออีแม่อีพ่ออีแม่โอ้
เอาท้ายแล้วท้ายแล้ว
ตายตาย โอ้ย ตายบ่นี่ก็งาม
อุ้ยมะกรูด เธอ ลุงมารีสอนมีบ่อีหล่า
เอา
เป็นไง
เป็นอย่างงี้แล้ว
สบายดี โอ้
โอ้ยผัก นี่คือแค่สวน นี่แค่สวนหนึ่งแม่นบ่ลูกพี่ <coughs> นี่แค่โซนหนึ่ง
นี่ต้นมะกรูด
ต้นมะกรูดงาม ฉันจะต้องเอาต้นมะกรูดไปให้ลูกพี่ใหญ่ฉันอยู่เลยนี่
อันนี้แบบอีหยังก็
ต้นอีหยังละอันนี้ เอาเธอสิพายางไปอย่างทางนี้คือบ่พาหนองยางไปทางพุ่น อันนี้มันหน่อยเนาะอันนั้นมันใหญ่ๆ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะพี่ขอบคุณมาก
ไม่น่ามีขึ้นอยู่บ่
<laughs> มีใส่โทษอีหยังเพราะว่าก็สมัครเน็ตเราไง แมน โอฮะ เนี่ยต้นมะกรูด สวยสวยงามหลาย มันสวยมากเลยนะเนี่ย เนี่ยอันนี้แค่เป็นสวนเล็กๆเนาะไม่ใช่สวนใหญ่ แม่นบ่ลูกพี่ บ่แม่นสิได้แต่ขนต้นบักกูดนี่บ่ไปนี่
อันนี้ต้น
โอ้ยต้นโป๊ยเซียนก็มี
เล็บมือนาง อันนี้เล็บมือนาง
ไหนอันไหน
นี่ไงเล็บมือนาง
อีหยังเล็บมือนาง
เล็บมือนางมันจะเป็นดอกไม้ที่เป็นพวกดอก้เป็นพวกเป็นพวงน่ะ
โอ นี่บ่ โอ้ นี่แค่สวนส่วนหนึ่งแม่นบ่นี่
ส่วนหนึ่ง
หิว
มันบ่มีคนดูแลให้มันเห็นบ่
อืม
เหี่ยวแห้ง
อืม นี่ ต้นบักกูดน้องก็สิถ้าเกิดมันต้นใหญ่ขนาดนี้ก็สิเอาไปไว้เจ้าว่ามันสิตายบ่เอาไว้อยู่ในบ้านน่ะ มื้อนั้นน่ะบ่มีเวลาเบิ่งมันน่ะ มันก็ตาย
มันเป็นแม่น
ฮะ
มันเป็นแม่น
น้องสิเอาไปจักสองสามต้นไปไว้ในบ้าน เวลาจะได้บ่ต้องซื้อแม่นลูกพี่
อืม
จะได้บ่ต้องซื้อแบบอันแบบอันนี้มัน เขาเอิ้นว่าหยังก่อ ใหญ่แฮงต้นใหญ่ใหญ่ใหญ่ต้นกฐินก็มีโอ้ยเดี๋ยวขอพักก่อนแค่นี้ละหิวข้าวก็หิวเอาแนะนำหน่อยเอาว่ามา เอ้ยใบชะพูใบชะพูต้นชะพูงามแฮงเจ้ามาเอาของข่อยไปแล้ว
ใบชะพูพุ่นเด้พุ่นเด้ งามคักงามเลย ก็ซื้อไปตัว
เอาไปเฮ็ดใส่กระถางมันสิเป็นไม้ประดับได้ไม้ประดับได้งามอยู่เลยโปยเซียนเนาะ ต้นเท่าไหร่ เออสวยเดี๋ยวถามแม่ใหญ่ตีนาเราสิเอาบ่ ฉัน
เอาไปได้ก็สิเอาไปเลย
มีแต่คน
มะกรูดน่ะมะกรูดใหญ่มะกรูดน้อยนะ รุ่นนี้ขายยังไงกันเนี่ยรุ่นนี้คนละรุ่นเนาะ
คนละรุ่น ราคาพิเศษ เราจะสิคนกัน
ก็ต้องดึงออกแล้วลูกไปปลูกเอาไหม
บ่ได้บ่ได้
บ่ได้บ่
มันหลากมันเดินกำลังงาม
ยามใดผักสิได้เก็บยามใดบักเขือสิออกลูกออกหน่วย
อีกเดือน
เดือนหยัง
เดือนกรกฎา
ว้ายกรกฎาเฮากลับเมืองไทย
กรกฎาช่วงนั้นอู้งามผู้ใดก็มางาม
กรกฎาช่วงใดกลางเดือนหลัง
สิมาช่วงนี้
งามคักจัง
นี่
กลางเดือนไปใช่ไหม
สิเบิ่ง
เขาสิมาเป็นไก่
เออนั่นล่ะเอ้ย
เฮ็ดจั่งใด
เดือนกรกฎาเด้อ กรกฎาสิไปหาสิงหาเนี่ยโอ้มีทุกอย่างเลยสวน
จังซั่นงานถ้าเกิดไปหาสิงหาแม่นบ่สิงถ้าหลังจากนั้นก็น่าจะได้
ดอกมงดอกไม้ เออ
งานน่าจะได้อยู่
แต่ตอนนี้มันก็เริ่มทยอยออกแล้ว
บ่
เดี๋ยวมันก็สิเขียวเต็มสวนแล้วบัด
เดี๋ยวเราสิได้เบิ่งว่าช่วงใดมันออกสิได้
จ้าดอกมงดอกไม้ยามนั่นตอนยามนี้มันก็คือว่ามันหัว
มา
โลลันเราสิไปส่งบ่สมมุติว่าไปส่งอยู่แม่นบ่
ก็ฮอดดอก ไปส่งไปส่งเออ
เพราะว่าอันอยากจะไปอันขายงานนี่ก่อนจังซี่นะ
เออเอาไปก่อนเลยจังไปเลยกัน
บัดนี้พ่อต่อไปบักค่า นี่แล้วก็สิ
ให้โรลันไปส่งเพราะว่าหนูส่งอังกฤษเพิ่นน่ะสั่งคือกัน
ไปส่ง บ่
ให้เราอยู่มาอยู่สองสามหา
แต่ว่าเอาก็พอได้นี่ดอก
ย่างบ่ครบ เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยมาย่างใหม่อีกรอบนึงตอนนี้บ่ไหว
กระทุนแต่ก่อน
เมื่อย
บ่มีเฮาไปได้หลาย บักตุ้มแขกก็สิเอาอยู่
ลูกพี่อันนี้ต้นอิหยังนี่
ฮะ
ผักแป้น
ผักแป้นบ่
ผักแป้นนี่มันเกิดขึ้นเรื่อยๆแม่นบ่ถ้าเอาไปลงนะ โอ้ผักอีตูแหมผักแมงลัก ฉันละใจสิขาดบักเขือ อ้าวเลือกมาลูกพี่เลือกมาแล้วฉันก็จะทำการตลาดให้
ไปเลย
มา แล้วโอ้ยผักอันนี้ผักอีหยังนี่ นี่บ่แม่นบ่ผักอีหยังนี่ลูกพี่ที่ให้เฮามากินกับป่นแม่นบ่ โอ้ย โอ้ยฉันจะได้กินกับป่น ผักสวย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  ฉันใส่ แมงลักกับผักไงเนี่ยมันเลี้ยงยาก แมงลักกับผักกันเนี่ยกะเพราเนาะลูกพี่มันเลี้ยงยาก เอาแล้วลูกพี่ฉันเอาใหญ่เลยนะคะ ลูกพี่ฉันได้ทีเอาใหญ่เลยค่ะ ค่ะฉันคือบ่เปลี่ยนกางเกงมาวะเดี๋ยวฉันดึงขากางเกงขึ้นก่อน เดี๋ยวฉันจะไปช่วยลูกพี่ฉันฉันไปดึงขากางเกงขึ้นก่อน
แต่งตัวไม่ดูตามัดจะ
เออ ฉันไม่ฉันคิดว่าฉันจะได้ถ่ายรูปตอนที่เราได้จอดพักกันไม่สุดท้ายมันไม่มีที่ให้ไปถ่ายนั่นสิ
มันไม่ใช่เมืองไทยนะคะ พ่อที่จะจอดรถข้างทางไทย
ถ่ายรูป <laughs> อันนี้ต้นอีหยังนี่ลูกพี่
จังว่าบ่รู้คือกัน
ดอกอะไรเนี่ย ดอก เก๊กฮวย
เก๊กฮวย
แมน
มันเป็นยังไงล่ะเก๊กฮวย
เก๊กฮวยที่มันเป็นดอกเหลืองๆเอาเลือกเข้าไปค่ะ
เลือกค่ะ
เลือกเข้าไป ลูกค้าที่สวิตนะคะ หรือออสเตรียลิกเทนสไตน์นะคะ ติดต่อยายแดงได้ ถ้าสั่งเยอะ เราจะส่ง
พี่ตรงนั้นเนี่ยตั้งแต่ไม่ต้องเสี่ยงเลย
มันอลังการมากต้นมะกรูดจะเอาไปประดับบ้านอยู่ จะเอาไป
เลือกเอา
ประดับ แต่ว่าอยากได้ต้นใบชะพูไปเฮ็ดไปทำเป็น
ต้นชมพู่เนี่ยต้องเอา
ต้องเอาหลายๆเป็นพุ่มหนึ่งสิเฮ็ดใส่หลายๆในพุ่มหนึ่งอะแม่ลูกพี่แล้วสิเอาไปเฮ็ดเป็นไม้ประดับแม่
พี่เสี่ยวตรงนี้
เอาลูกพี่จะคือบ่บอกฉันสิซอยโยก
บ่ต้องถ่ายรูปไป ถ่ายรูปไปหนู
คุณนะฉันก็ย่างตามกลลูกพี่ฉันเลยนี่ ฉันมาเป็นลูกมือหรือมาเป็นลูกอะไรนี่ มาเป็นช่างภาพ แล้ว ต้นนี้หยังลูกพี่อันนี้ต้นสัก ไม่ใช่
ว่าที่บ้านอยู่บ้านพ่อกับมีต้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขากางเกงขึ้นก่อน
อ่ะ
เดี๋ยวฉันจะตามเธอไปนะเดี๋ยวฉันจะตามเธอไป ต้นเตยสวยงามมาก เนี่ยใบชะพูนี่สวย ต้นชะพูน่ะสวยมาก ใช่ สวยมาก
มองอันนั้นละมองรถมันจอดตันทางไว้หั่นล่ะ
โหลบจักสิเอาไปได้หรือเอาไปบ่ได้เด้อเจ้านี่ ขนขนาดเลย อีหยังอีกนะต้นอีหยังอีกวะนี่
ต้นตูมซาอุ
หืม
เอาไปไล่เขาไม่ได้ขายของใคร
ขนอย่างเดียวเลยค่ะขนลูกพี่ฉัน ใครอยากได้ต้องติดต่อนางเลย อยากได้หลายอย่างได้ลูกพี่
อยากได้หลายอย่างอยู่เดี๋ยว
แต่ฉันนางคิดอยู่ว่ามันจะเอาไปจังใดแต่ของน้องค่อยว่ากันทีหลัง เอาของลูกพี่ไปก่อน
เออเออเออของเธอก็คือสิบ่ได้คนเท่าพี่
ของ ไม่ไม่ไม่ฉันแค่จะเอาแค่ไปประดับ
ได้
ตกแต่ง
สั้นน่ะ
เออไม่ใช่ปัญหา
เข้าไปรอบดึกๆก็ได้ ใช่ไหมกลับบ้านทั้งนั้นน่ะ
ไม่มันเขาไม่ได้ตรวจหรอก
แม่นบ่
อืม
มั่นใจแม่นบ่
มัน
นี่แหละอันนี้สวย
นี่แถมอีกต่างหากตะหักแถวว่าแม่ขาด
อันนี้แหละสวยนี่